สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ร้านเหลือแต่หอยนะคะ ซึ่งเป็นร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่ คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็สดเหมือนเราเนี่ยไปทานอยู่ข้างทะเลเลย ใครจะหาว่าโม้ก็ได้นะคะ ต้องมาลองทานเอง วันนี้นะคะก็มาทานในวันธรรมดานะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์นะคะ ซึ่งก็มาทานตั้งแต่เที่ยงเลย ซึ่งก็จะมีตู้ปลาอย่างเงี้ยเลยนะคะ ตู้แบบว่าสิ่งมีชีวิตในทะเลนะคะ แล้วก็บรรยากาศร้านโล่งๆเลยนะคะ น้ำก็บริการตัวเองได้นะคะ มีน้ำหมด ตู้เสียอะไรด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมาทานเนี่ยก็คืออาหารทะเล และก็ขนมหวานหรือเปล่า <laughs> เขาก็จะเสิร์ฟน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็มี คิว อาร์ Code ให้สั่ง ก็มาดูเมนูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีหลากหลายหมวดหมู่แบ่งเป็นหมวดหมู่ชัดเจนเลย เราเนี่ยทานใน เจ็ดเก้าเก้า บวกนะคะ ซึ่งเป็นแพ็กเกจต่ำสุด ก็มีเมนูเยอะเท่านี้แล้วนะคะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะ เมนูปลานะคะ เมนูอาหารต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ ก็ดูกันตามใจชอบเลย เราเนี่ยก็ทานได้ไม่ทุกอย่างหรอกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ทานอะไรไปบ้างนะ ที่ล่อตาล่อใจเนี่ยก็คือขนมหวานนั่นเอง ใครเป็นสายขนมปังปิ้งเนี่ยคงจะต้องหลงรักเลยนะคะ เพราะว่ามีหลากหลาย มีผลไม้ไอติมด้วย กุ้งเผาผ่าผีเสื้อนะคะ เมนูนี้เนี่ยผ่ามาแล้วนะคะ แล้วก็ย่างมาแบบสุกกำลังดีนะคะ มีกลิ่นหอมความเกรียมๆนะคะ มันกุ้งเยิ้มๆ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วยิ่งลงตัวหวานฉ่ำเลย กุ้งแช่น้ำปลานะคะ ก็หนึบๆนะคะ แบบว่าแช่มาได้เข้าเนื้อเค็มนิดๆนะคะ กำลังดี ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็เพิ่มรสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีอันนี้นะคะ จะมีความซึมเข้าเนื้อหนึบๆหน่อย มีความหวานแล้วก็ความเค็มนะคะ แล้วก็เผ็ดและหอมกระเทียมเล็กน้อยจากที่ให้มาด้านบน หอยนางรมสดแกะฝานะคะ ก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้เลย ทานคู่กับหอมเจียวแล้วก็น้ำพริกเผานะคะ ก็จะลงตัวสดชื่น หวานนะคะ ฉ่ำๆสดชื่นดีนะ หอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ก็มีความคล้ายคลึงกันเนาะ เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหอยอะเนาะ เราก็กินไปมันก็เย็นๆสดชื่นสดๆนะ ไม่ได้คาว หอยแมลงภู่อบชีสนะคะ ชีสเยิ้มๆ ชีสจะออกหอมนมๆหน่อยนะคะ แต่ก็รสชาติดีเลย ยำหอยนางรมนะคะ ให้ฟีลเหมือนพล่าหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจเนาะ มันก็จะมีความหอมพวกตะไคร้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เผ็ดเลยนะคะ จะมีความหวานนะคะ แล้วก็เค็มเล็กน้อย เผ็ดเล็กน้อยนะคะ ไม่มีความเผ็ดเท่าไหร่เลยนะ โดยส่วนตัว แซลมอนซาซิมิเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ มันนุ่มนะคะ หวานหวานฉ่ำๆ ลายสวยเลยด้วยนะคะ แซลมอนย่างนะคะ ก็ พอมันมีมันแล้วมันถูกย่างแบบไม่ได้สุกหมดทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ มันก็จะมีความนุ่มความหอมมากขึ้นเลยนะ กุ้งตอร์ปิโดเนี่ยก็จะคล้ายกุ้งเทมปุระนะคะ แต่ว่าแป้งเนี่ยมันจะเหมือนเป็นชุบแป้งทอดนะคะ จิ้มน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มรสชาติเดียวกันกับที่เราจิ้มกับเทมปุระเนี่ยแหละเนาะ ด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ แซลมอนเบิร์นไฟอันนี้ก็จะราดเหมือนเป็น spicy mayo เนาะ ก็จะเค็มๆเผ็ดเล็กน้อย แล้วก็ราดซอสเทริยากิมา แซลมอนแซบนะคะ อันนี้ก็จะมีความเผ็ดนะคะ เหมือนราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละนะคะ ว่าง่ายๆก็เป็นแซลมอนซาชิมิเนี่ยแหละ ลายสวยๆชิ้นกำลังพอดีคำนะคะ งับเข้าไปคำเดียวก็เผ็ดกำลังดี ยำแซลมอนก็จะออกแนวหวานๆนะคะ แล้วก็จะหอมตะไคร้ สลัดกุ้งตอร์ปิโดน้ำก็จะเป็นมายองเนสหวานๆนะคะ กระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปูนะคะ รสชาติก็น่าจะนวลๆนะคะ มีเนื้อปูมาให้ประปรายนะคะ สั่งเนื้อปูเพิ่มได้เนาะ กระเพาะปลานี้อาจจะดูแปลกๆนะคะ แกงส้มกุ้งไข่ชะอมทอดนะคะ เมนูนี้รสชาติไม่ได้จัดจ้านมากนะคะ แกงส้มแป๊ะซะปลากระพงทอดนะคะ ทอดมาได้กรอบกำลังดีนะคะ แช่น้ำไปได้นานแล้วเนี่ยก็ยังคงกรอบอยู่นะคะ หวานฉ่ำดี ขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาที่มีความเข้มข้นที่ไม่ได้เผ็ดไม่ได้จัดมากนะคะ ทานได้เรื่อยๆ คลุกกับขนมจีนได้ เตี๋ยวเรือเนื้อวากิวนะคะ จะมีเส้น เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวมาก็ได้เนาะ จะเป็นเส้นบะหมี่ เอ้ย เส้นหมี่นะ เส้นหมี่ หรือว่าจะเป็นเกาเหลาก็ได้เนาะ อันนี้เนื้อก็จะมีความหอมเนื้อ มีให้เคี้ยวหน่อยไม่ได้นุ่มมากนะคะ ผักก็จะลวกมานุ่มๆเลย บิงซูสายไหมช็อกโกแลตนะคะ มาของหวานเร็วมากเลย ก็จะเป็นสายไหมอย่างเงี้ยเลยนะคะ สวยๆนะ ก็จะมี crumble ช็อกโกแลตโอริโอมาให้ แล้วก็ราดลงไปพร้อมกัน มันก็จะมีความหวานๆเนาะ แล้วก็เข้มข้นช็อกโกแลตหนุ่ม เหมือนเรากินนมช็อกโกแลตนั่นแหละว่าง่ายๆนะ สดชื่นดี สายไหมชาไทยนะคะ นี่ก็จะหอมชาไทยเลยนะคะ ก็จะมีโอโจ้มาให้ด้วยเนาะ โอโจ้ไส้ช็อกโกแลต แล้วก็จะมีเฉาก๊วยหนึบๆ แบบชากังราวเลยนะคะ มาทานคู่กัน ไม่ต้องราดนมข้นนะคะ ก็เข้ากันดีแล้ว บิงซูนมสดโอริโอนะคะ อันนี้ก็จะมีความหวานเล็กน้อยเนาะ ที่ตัวบิงซูเนี่ยมันจะไม่ได้หอมนมมากนะคะ มันจะหอมเหมือนกับเป็นนม นมเทียมๆหน่อยเนาะ แต่มันก็สดชื่นดีหวานน้อยนะคะ ใครชอบหวานมากๆก็ราดนมข้นไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราราดเอาความสวยงามเนาะ ปกติเราก็ไม่ได้ทานหวานมากนะคะ ก็ทานไปพร้อมกันอย่างนี้นะคะ ก็ลงตัวดีนะ ปังปิ้งนะคะอันนี้ก็จะปิ้งมาแบบกรอบๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างหอมเนย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเนยแท้หรือเปล่านะ แต่ก็ถือว่าหอมดีนะ แล้วก็มีสังขยาใบเตยนะคะ นี่ขนมปังมีความกรอบนะคะ เราจิ้มลงไปเนี่ย มันก็จะมีความหอมใบเตยนะคะ หวานน้อยนะคะ ไม่ได้หวานมาก แล้วก็นวลๆดี อยากจะเอา dip เนี่ยมาซดกินเลยนะคะ มันแบบสดชื่นจริงๆ honey toast อันนี้นะคะ ฉ่ำๆกรอบทั้งชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ฉ่ำเนยไปถึงข้างในที่เขาหั่นบ้างไว้เลยนะ เสิร์ฟคู่ไอศกรีมวานิลาและก็กล้วย ต่อไปก็คือช็อกโกแลต toast นะคะ เมนูนี้ก็จะคล้ายกันเลยนะคะ เพราะว่ามีความหอมเนย แต่ก็จะมีความหวานจากน้ำเชื่อมช็อกโกแลตด้านบนมานะคะ แต่ก็มีความเข้มข้นอยู่ด้วยนะคะ ก็กรอบๆเลย แล้วก็พอทานคู่กับไอศกรีมช็อกโกแลตเนี่ยก็จะมีความหวานสดชื่นนะคะ ครัวซองนะคะ ก็จะเป็นครัวซองที่นิ่มๆนะคะ แล้วก็จะมีความหอมเนยเล็กน้อยนะคะ ครีมวิปครีมเนี่ยก็มีความนุ่มละมุนหวานฉ่ำนะคะ ทานคู่กับนูเทลล่าเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นช็อกหวานช็อกแบบนูเทลล่าเลยนะคะ ใครชอบก็คงชอบเลย ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ขนมแบบไทยๆนะคะ มะม่วงหวานฉ่ำเลยนะคะ บั้งมาสวยงาม แข็งใสถั่วแดงนะคะ สาวกเฮลบูบอยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าลั่นมาฉ่ำจริงๆนะคะ เป็นการปิดท้ายมื้อที่สดชื่นดีนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดที่เราทานไปเนาะ ใบเสร็จก็จะประมาณนี้เลย สิ่งที่เราชอบเนี่ยก็จะเป็นกุ้งเนาะที่ผ่ามาให้ไม่ต้องแกะเอง แล้วก็เป็นพวกหอยนางรมอะไรพวกนี้เนาะ พอเราสั่งไปเนี่ยนะคะ หน้ารายการที่สั่งเนี่ยมันก็จะบอกเราด้วยเนาะว่าเราสั่งอะไรไปบ้างเท่าไหร่นะคะ เวลาเท่าไหร่ บิลเท่าไหร่ แล้วก็ได้รับหรือยัง หรือว่าอาหารนี่กำลัง cooking อยู่ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเนาะ ใครทานแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่แฟนเพจของร้านเนาะ